ในช่วงช็อปธุรกิจกันในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีธุรกิจที่น่าสนใจมาเปิดตัวให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสในการรู้จักในการผลิตเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจแล้วก็รวมไปถึงการรู้ลึกในเรื่องของปัญหาสุขภาพของคนไทยนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนั่นเองครับแต่ว่าอย่ามองข้ามไปนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เขาอยู่ในตลาดมานานถึง 13 ปีแล้วนะครับและที่สำคัญตอนนี้ผู้บริหารเองก็ได้เข้ามานั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วพร้อมที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ล่าสุดในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะให้กับคนไทยแล้วล่ะครับไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันก่อนดีกว่านะครับคุณพรพันธ์พรหมวังผู้บริหารผลิตภัณฑ์CATHERINE จากบริษัทเอเฟอร์กลอรี่ประเทศไทยจำกัดอยู่กับเราที่นี่แล้วครับสวัสดีครับคุณพรพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้คุณพรพันธ์แนะนำถึงแบรนด์CATHERINE นิดหนึ่งนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับครับ
ค่ะ ค่ะ CATHERINE ความงามจากสมุนไพรและพืชธรรมชาติค่ะ เราอยู่ในท้องตลาดมากว่า 13 ปีแล้วค่ะ เราก่อตั้งตั้งแต่ปี 2543 นะคะ
อืม
เรายังคงยืนหยัดของความเป็นสมุนไพรและพืชธรรมชาติ ตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาด้วยสมุนไพรจากธรรมชาติด้วยภูมิปัญญาไทยเนี่ยนะคะ
อื
ผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆ
ม
ที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในท้องตลาดแล้วก็เป็นเจ้าเดียวที่เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคตัวจริง
โอ้โฮพูดถึงเรื่องความปลอดภัยพูดถึงเรื่องผู้บริโภคแล้วแหมนะครับพูดถึงในเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้เราอดจะถามถึงไม่ได้ว่าแล้ววันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรมาฝากผู้บริโภคหรือ
ค่ะ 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 วันนี้เรานำผลิตภัณฑ์ปิดผมขาวสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมขาวนะคะ
อ๋อ
ก็ภูมิใจแนะนำผลิตภัณฑ์ CATHERINE Easy White Hair Cover Treatment หรือ Treatment ปิดผมขาว
อืม
เป็นการปฏิวัติการปิดผมขาว
ครับ
ปิดสนิทติดไวเพียง 15 นาทีเท่านั้นและ
15นาที
ใช่ค่ะ เรายังคงคุณค่าของความเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการบำรุงเส้นผมด้วย
ครับ
ยกตัวอย่างสมุนไพรที่เรานำมานะคะ
อ๋อ อา
ก็จะมีสารสกัดจากกะเมงค่ะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผมดกดำเงางาม
ครับ
สารสกัดจากใบหมี่ค่ะ
อืม
ก็เน้นหรือเสริมให้ผมเนี่ยดกดำป้องกันการขาดหลุดร่วงด้วยนะคะ
อ๋อครับ
สารสกัดจากคาโมไมล์สำหรับคนที่ชอบมีปัญหาการแพ้และระคายเคืองที่หนังศีรษะนะคะ
อื
ก็จะมีสารสกัดตัวนี้ช่วยด้วยนะคะ
ม โอ้โฮ
นอกจากนั้นยังมีพวกโปรวิตามิน B5 ค่ะที่ช่วยทำให้เส้นผมสวยเงางามดูเป็นธรรมชาตินะคะ
อา ครับ
มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะ ที่ทำให้หนังศีรษะแข็งแรง
อื
นะคะ ยังมีสารสกัดจากดอกทานตะวันอีกนะคะใช่
ม อ๋อครับ
ที่ช่วยทำให้ผมนุ่มสลวยเงางามด้วย
โอ้โฮดีหลายอย่างเลยนะครับ
ใช่ เพราะว่านอกจากจะปิดผมขาวแล้วเนี่ย เรายังบำรุงเส้นผมด้วย
อื
นี่คือการปฏิวัติการปิดผมขาวจริงๆค่ะ
ม คือที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเนี่ยบางทีจะมีปัญหานะครับพอเวลาอายุเยอะมากขึ้นสภาวะอากาศบ้านเราเนี่ยคุณผู้ชมก็ร้อนด้วยนะครับบางคนเนี่ยผมแห้งเสียกรอบแล้วก็หงอกก่อนวัยนะครับบางคนก็ผมบางอีกต่างหากสารเคมีก็เยอะไปโกรกไปย้อมไปดัดไปยืดสารพัดเลยนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
อันนั้นก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่แต่อันนี้ก็คือว่าสบายๆมีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติด้วย
ค่ะ ปิดผมขาวแล้ว และยังบำรุงเส้นผมด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยปิดผมขาวได้แต่หลังจากนั้นผมร่วงแต่ของเรานี่ถือว่าเป็นการปฏิวัตินะคะการปิดผมขาวจริงๆ
อ๋อ อืม ครับ โอ้โฮเยี่ยมเลยครับแล้วอย่างงี้แล้ว
15 นาทีเท่านั้นดูแลผม
15 นาทีแล้วอย่างงี้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมี
มีเฉดสีให้เลือก
ผลิตภัณฑ์ยังไงตอบโจทย์แยกกันไหมครับ
ตอบโจทย์แยกกันค่ะ
ครับ
ชุดอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นของคุณสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษด้วยก็ได้นะคะแต่ว่าจะมีปริมาณที่มากกว่าคือ30
อ๋อ ครับ
มลนะคะซึ่งก็จะมีเฉดสีให้เลือกถึง 3สีนะคะ
อืม มีสีอะไรบ้างครับ
ก็มีสีดำธรรมชาติสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีน้ำตาลธรรมชาติ
อ๋ออะ
นะคะ ก็เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง
อันนี้ใช้ได้ทั้งสุภาพสตรีสุภาพบุรุษใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ใช่จริงค่ะ
นะฮะอะ
หรืออีก
อีกแบบหนึ่ง
แบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นเน้นเฉพาะคุณสุภาพบุรุษโดยเฉพาะเพราะว่า
นะครับ อืม
คุณสุภาพบุรุษผมจะ
บาง
บางกว่าผมน้อยกว่าแล้วโอกาสในการหลุดร่วงเนี่ยก็มีเยอะ
อา ง่ายด้วยนะครับโอ้โฮ
ใช่ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเนี่ยก็จะมีเน้น
ครับ อืม
สารบำรุงเส้นผมต่างกัน
ครับ
ของผู้หญิงเราเน้นในเรื่องของโปรวิตามิน B5
ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เลยนะครับ
ใช่ส่วนคุณผู้ชายเน้นในเรื่องของสารสกัดไบโอติน
อ๋อ
ไบโอตินนี่ช่วยเสริมรากผมให้แข็งแรงแล้วก็ป้องกันการขาดหลุดร่วงของเส้นผมด้วย
ครับ อืมครับวิธีการใช้แตกต่างกันยังไงไหมครับ
ค่ะ วิธีใช้เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลย
ใช่ใช่
15นาทีเท่ากัน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ยุ่งยากด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะโอ้โฮแหมคุณผู้ชมครับต้องบอกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์มาเข้ากับคนไทยและยิ่งคุณผู้ชมครับแม้กระทั่งพิธีกรเองเราพูดอยู่ตรงนี้เนี่ยวันๆหนึ่งเนี่ยเราต้องทำผมบ่อยนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่อาจจะเผชิญกับภาวะผมบางผมร่วงหรือว่าแม้กระทั่งผมขาวเองก็ตามวันนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
CATHERINE นั้นตอบโจทย์ได้น่าสนใจดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามถึงเรื่องผลตอบรับนะฮะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง13ปีจากวันนั้นถึงวันนี้ครับ
ค่ะซึ่ง ผลตอบรับนี่ดีมากเลย เพราะว่าผลิตภัณฑ์CATHERINE โดยเฉพาะตัวนี้นะคะ สัมผัสความแตกต่างได้ที่ทำให้ผมนุ่มสลวยเงางามตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ
อื
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชายเองเมื่อใช้แล้วเนี่ยก็คุณจะช่วยเสริมบุคลิกให้ดูดีให้ดูอ่อนกว่าวัยนี่คือจุดประเด็นสำคัญ
ม อา โอ้โฮ อาครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้รับการตอบรับดีมาก ตัวนี้เปิดตัวเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
อ๋อสดๆร้อนๆนี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ในงาน The Mall รถทะลุพิกัด
โอ้เป็นยังไงบ้าง
เรามีการ ปิดผมขาวให้ฟรีสำหรับลูกค้าใช่ค่ะคือร่วมกับ
ในงานเลยเหรอครับ
โรงเรียนเสริมสวยนิรันดร์รัตน์ ก็คืออาจารย์จะมาช่วยใช่ในเรื่องของดูแลสุขภาพเส้นผม
อ๋อชื่อดังเลย ครับ
ปิดผมขาวให้เสร็จออกแบบทรงผมให้ด้วย
ครับ โอ้โฮ
โอ้ลูกค้ามารอมากเลยค่ะ
นี่คิวยาวเลยนะ
คิวยาวนั่งรอคิวแล้วก็ระหว่างที่รอเนี่ยคือผมเขารู้สึกไม่ได้เหม็นไม่ได้ระคายเคืองกับผลิตภัณฑ์เลยเพราะว่าด้วยสารสกัดจากธรรมชาติของเราจริงๆใช่ค่ะคนใช่คนเยอะมาก
โอ้โฮมาเป็น ครับ นี่คือทดสอบกันในงานเลยเหรอครับเห็นๆกันตอนนั้นเลย ครับ
คนเยอะมากแล้วก็อีกงานหนึ่งที่เรา
โอ้โฮแล้วครับ อา
จัดนะคะก็คืองานสมุนไพรแห่งชาติที่จัดที่
ครับ อืม
เมืองทองธานี
โอ้โฮนี่งานใหญ่เหมือนกัน
ก็จะใช่เรามีทุกปีแล้วก็มีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มาใช้บริการ
อื
นะคะบางคนก็ซื้อไปใช้เองบางคนก็ซื้อกลับไปวางจำหน่าย
ม อา อ๋อโอ้โฮเรียกได้ว่ามีการทดสอบให้กับลูกค้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของการจัดกิจกรรมงานใหญ่ๆทั้งที่เดอะมอลล์เองก็ดีนะครับหรือว่าที่เมืองทองธานีเองก็ดี
ที่ร้านของตัวเองค่ะ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
นะครับ ในงานผลตอบรับก็ถือว่า
ถือว่าดีทุกปีค่ะ
ใช้ได้
โดยเฉพาะช่วงการเปิดตัวของ
อืม
CATHERINE Easy Treatment ติดผมปิดผมขาวของเราเนี่ยนะคะก็
ครับ อ๋อ
ตอบรับ
ครับ
คนล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อนะฮะอย่างงี้แล้วเนี่ยเราควรจะใช้บ่อยสักแค่ไหนครับหรือว่าสามารถใช้บ่อยเท่าที่เราต้องการได้หรือยังไงครับ
ค่ะ คือเมื่อมีผมขาวก็สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่เราต้องการปิด
อื ม ครับ
ค่ะเพราะว่าเมื่อใช้มาแล้วเนี่ย1ซองเราควรใช้ให้หมด
ครับ อ๋อ
เพราะอย่างของคุณผู้ชายก็ 22
ซองหนึ่งนี่ใช้ได้ประมาณกี่ครั้งครับ
1ครั้งค่ะ
ภาพที่ออกมาเราก็ได้เห็นนะครับว่าวิธีการใช้เนี่ยนะครับเนี่ยแหละครับ
ตอนแรกก็สระผมให้สะอาดนะคะแล้วก็เช็ดผมให้หมาด
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับหลังจากเช็ดผมให้หมาดเนี่ยกำลังพอดีปุ๊บนี่เลยครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ CATHERINE ครับ
ข้างในจะมีถุงมือ
ครับ
ให้เรียบร้อยนะคะ
อ๋ออยู่ในซองนั้นด้วย
ค่ะมีถุงมือใช่ค่ะ
ครับถุงมือนะครับแล้วก็มี
ก่อนใช้ก็อ่านฉลาก
รายละเอียด อ๋
สวม
นิดนึงสวม
อ
ถุงมือ
ถุงมือที่ให้
อ๋อนี่คือ
มา
ถุงมือที่มาคู่กัน
คู่กันเลยค่ะก็สวมถุงมือ
นะครับ อืมเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ
ตัดซองทรีทเมนต์ปิดผม
ตัดซองนะคะ
ครับ
ขาว
อ๋อ
บีบใส่ฝ่ามือ
แหม
ผสมเนื้อครีม
ค่ะ
อันนี้เป็นครีมสีส้ม
ให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ครีมบีบออกมาจากซองค่ะ
อ๋อนี่แหละครับ
แล้วก็คนให้เข้ากัน
อื
ป้ายครีมที่ผสมแล้วให้
มนี่นะครับ
ครีมสีเหลือง
ทั่ว และสม่ำเสมอทั้ง
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
ศีรษะ
ป้าย ทาให้ทั่วศีรษะหรือถ้าใครที่มีอุปกรณ์ในการปิดผมขาวอยู่แล้วจะเป็น
อา
เอาไปคนใส่ถ้วยหรือภาชนะที่ตัวเองมีอยู่นะคะใช้แปรงแล้วก็ใช้แปรงมาปัดป้ายที่เส้นผมที่มีผมขาวนะคะ
ก็ได้ ครับ อื
หมักทิ้งไว้
ม
ง่ายๆค่ะหลังจากนั้นก็
ประมาณ 15 นาที
ทิ้งไว้15นาทีค่ะ
อื
ไปทำอะไรดู
ม เพลินๆดูหนังฟังเพลงนะครับแหมเล่นอุปกรณ์ไอทีเสร็จปุ๊บ
เพลินๆค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็กลับมาในห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อาครับ เนี่ยแหละครับ
ล้างออกด้วยน้ำจนสะอาด
ล้างผมด้วยน้ำ
อ๋
ค่ะ
จนสะอาด
อง่ายๆเลย
แค่นี้เสร็จแล้วค่ะจริงๆแล้วเราก็
แค่นี้เหรอครับ
ใช่แล้วผมเราก็จะกลับมา ดำแล้วก็มีความนุ่มสลวย
อืม
ให้
ครับ
นะคะ
แห้ง
โอ้โฮนี่แหละครับ
เช็ดแล้วก็ไปแต่งผมเซ็ตผมตามปกติไปงานได้
อืม นี่ทำให้ ลืมไปเลยนะเรื่องเวลา
การใช้ CATHERINE
ค่ะ
ที่จะต้องไปเข้าร้านทำผมแล้วก็ไปโกรกผมไปเสียเวลาโอ้โฮแล้วสารเคมีก็เยอะด้วยนะเสียเวลา
Easy ผมทรีทเมนต์ขาว
ค่ะ
โอ้โฮวันๆหนึ่งบอกว่าแค่จะไปโกรกผมเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันหนึ่งหมดเวลาไปแล้ว
ค่ะค่ะ
นี่คือหลังจากอาบน้ำเสร็จ15นาทีง่ายๆอย่างงี้เลย
15 นาทีง่ายๆค่ะคุณก็หล่อได้สวยได้
อ๋อ อานะครับ
บางคนที่บอกว่าไปไหนวัยเดียวกันเพื่อนชอบเรียกป้า
อา ครับ
พอใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็จะเรียกว่าน้องละ
โอ้โฮ
เพราะหน้าดูอ่อนเยาว์
อานะครับแหมพูดแบบนี้แล้วหลายคนก็มีรอยยิ้มแล้วนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เนี่ยนะฮะมีจำหน่ายและที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับ13 ปีเป็นการตอกย้ำถึงความสำเร็จว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
CATHERINE นั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณภาพจริงวันนี้จะไม่ได้ยืนหยัดถึงวันนี้แน่นอนที่เป็นสิ่งที่รับประกันในส่วนของคุณภาพนะครับว่า CATHERINE นั้นตอบโจทย์คนไทยได้อย่างชัดเจนด้วยนะครับทีนี้กลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็แคทเธอรีนอีซี่นี่ กลุ่มเป้าหมายคือคนที่มีปัญหาผมขาวนะคะ
อา
หรือคนที่ปิดผมขาวด้วยยี่ห้ออื่นๆมามากมายแล้ว
อืม
เจอปัญหาตามมา แต่ว่าของ CATHERINE เนี่ยช่วยตอบโจทย์ของคนที่ต้องการปิดผมขาวและต้องการบำรุงเส้นผมให้นุ่มสลวยไม่ทำให้ผมขาดหลุดร่วงนะคะ
อ๋อ ครับ อื
ก็สามารถทำให้ตัวเองดูบุคลิกดีด้วย
ม
ดูหนุ่มขึ้นดูสาวขึ้นค่ะ
อานะฮะแล้วถ้าอยากจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้อย่าง
ค่ะ
CATHERINE เนี่ยนะครับวันนี้มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไป
ค่ะ
หรือว่าครับ
มีแล้วค่ะที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็ร้านสมุนไพรชั้นนำและร้านเครื่องสำอางในทั่วประเทศ
อืมครับทีนี้มาถึงในเรื่องของแหมอันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคน
ค่ะ
อดที่จะถามถึงพิธีกรแล้วก็ฝากไปยังแขกรับเชิญไม่ได้นะครับเพราะว่าแน่นอนครับวันนี้นะครับผู้บริหารมานั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับจะถามถึงโปรโมชั่นสิทธิพิเศษนิดหนึ่งจาก CATHERINE มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ตอนนี้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ ปกติแล้ว 1 ซองเนี่ยสำหรับคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ
ครับ
1 ซอง 95 บาทค่ะนะคะ
อืม
แต่วันนี้
อะ
จำหน่าย 1 กล่องคือ 12 ซอง
โหลหนึ่งเลย
โหลหนึ่งค่ะ ปกติ 1,140 บาทค่ะ
ครับ
เหลือเพียง 850 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โฮ ลดไปเลยเหรอครับทันทีเลยนะครับ
ลดเยอะมากค่ะ
อืม
สำหรับคุณผู้ชายค่ะปกติ
อะ
1 ซองเนี่ยนะคะ 85 บาท วันนี้ 12 ซองนะคะ 1 กล่อง เหลือเพียง 800 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โฮ800บาท
ใช่ค่ะ
12ซองนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับครับ
12 ซองคุ้มมากค่ะก็คือเราซื้อไว้ใช้ได้นานวันหมดอายุก็มีระบุนะคะ
โอ้โฮ
ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าถ้าใครมีปัญหาผมขาว
อ๋อ
คุณก็ใช้ได้บ่อยอยู่แล้ว
ครับ
ซื้อเยอะก็จะประหยัดกว่า
และที่สำคัญอันนี้ผมได้มีข่าวมากระซิบมาบอกว่าได้รับการรับรองมาตรฐานด้วย
ค่ะ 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 โรงงานก็ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
นะครับ
GMP
โอ้โฮมั่นใจได้เลย
ค่ะมั่นใจในเรื่องคุณภาพค่ะ
ครับเอาละครับแล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผลิตภัณฑ์รับโปรโมชันพิเศษแบบนี้ติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ช่วงนี้เรามีฮอตไลน์สายด่วน ถ้าต้องการสอบถามนะคะ 0863105576 ค่ะ
อืม
ทวนอีกครั้งนะคะ 0863105576 ค่ะ
ครับ
หรือไม่ก็โทรเข้าไปที่เบอร์ 027494305 ถึง 7 ค่ะ 027494305 ถึง
มาแล้วครับ
7 ค่ะ ต่อ 212 ถึง 214 ค่ะ
โอ้โฮ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปวางจำหน่ายเองก็ยินดีนะคะ
อื มครับถ้าซื้อไปวางจำหน่ายเองก็มีราคาพิเศษมอบให้
ค่ะ ค่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็โทรเข้าไปได้นะคะ
อา
เพียงคุณเป็นร้านสมุนไพรหรือร้านเครื่องสำอาง
ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศโทรไปหาเราได้
โอ้โฮ
ค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายขายนะคะ ติดต่อหรือเข้าไปเยี่ยมชมธุรกิจของท่าน หรือเราจะช่วยผลักดันให้ร้านของคุณดีขึ้นได้ด้วย CATHERINE Easy ค่ะ
อืม โอ้โฮนะฮะอะท้ายสุดนี้อยากจะให้คุณพรพันธ์ฝากถึงคุณผู้ชมที่สนใจผลิตภัณฑ์
ค่ะ
CATHERINE ยังไม่เคยลองใช้เลยนะครับแล้วก็กำลังมีปัญหาในเรื่องของผมบางผมขาวด้วย
ค่ะ ค่ะ
จะฝากคุณผู้ชมยังไงบ้างครับ
ก็ ดูแลสุขภาพเส้นผม พักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียด แต่ถ้าผมขาวเกิดขึ้นแล้ว
อืม
อย่าลืม CATHERINE Easy ช่วยคุณได้ CATHERINE Easy ปิดสนิทติดไวสบายหนังศีรษะค่ะ
โอ้โห ปิดสนิทติดไวสบายหนังศีรษะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสโลแกนจาก
ค่ะ
CATHERINE นะครับและในวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษนะครับแขกรับเชิญของเราครับคุณพรพันธ์พรหมวังผู้บริหารผลิตภัณฑ์ CATHERINE จากบริษัทเอเวอร์กอรี่ประเทศไทยจำกัดที่วันนี้มาให้ข้อมูลดีๆกับเราภายใต้แบรนด์ CATHERINE นั่นเองครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคุณพรพันธ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับยังมีข้อมูลที่น่าสนใจเรื่องราวของธุรกิจมาฝากคุณผู้ชมกัน